สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเรายังอยู่กับเรื่องราวของวันพีซกันนั่นเองนะครับผมโดยเรื่องราวของวันนี้นะครับเราอ้างอิงมาจากวันพีซในตอนที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ที่มันมีประเด็นประเด็นหนึ่งอยู่นะครับเป็นประเด็นดราม่าที่มีคนสองกลุ่มนะครับได้ถกเถียงกันนั่นเองและไอ้เรื่องราวเนี้ยมันเป็นเรื่องราวที่เรียกได้ว่าเป็นแกนหลักของตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมคือเป็นเรื่องสำคัญมากๆอ่ะถ้าไม่มีตรงนี้ก็คือไม่ใช่ตอน เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วนั่นก็คือการเปิดเผยแผนการที่ถูกซ่อนเอาไว้อีกทีหนึ่งนะครับเป็นการตลบหลังนะครับผมหลายๆคนก็ได้มาถกเถียงกันนะครับว่าในตอนแรกเนี่ยที่เวอร์ชันแรกออกมาเลยทางมังงะพลัสยังไม่ได้ออกก็มีแฟนๆมาบอกว่าพี่แปลผิดหรือเปล่าผมทำผิดหรือว่าผมทำอะไรพลาดไปตรงไหนหรือเปล่าจริงๆคิเนมอนไม่ได้โง่นะครับผมคิเนมอนนั้นมันวางแผนทุกอย่างไว้อยู่แล้วเพื่อที่จะตลบหลัง spy อีกทีนึงเหมือนที่เดนจิโร่พูดนั่นแหละคินเนมอนจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่แบบโคตรฉลาดเลยเป็นยอดแห่งแบบนักวางแผนนึกว่าขงเบ้งชัดๆจะวางแผนอะไรได้เทพปานนี้นะครับผมตลบหลังอีกทีนึงเลยส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่ามันถูกแล้วคินเนมอนนะมันไม่รู้มันเป็นโชคดีเฉยๆที่คินเนมอนมันอ่านผิดมาโดยตลอดนะครับผมแท้จริงแล้วฝั่งไหนคือฝั่งที่ถูกต้องกันแน่ในวันนี้นะครับมังงะพลัสได้ออกเวอร์ชัน Official ภาษาไทยมาแล้วเราก็จะมาลองอ่านกันอีกทีให้ท่านผู้ชมดูนะครับแล้วเราก็จะได้สรุปกันเลยว่าจริงๆแล้วใครถูกใครผิดกันแน่ครับเราจะย้อนกันไปตั้งแต่เดนจิโร่ปรากฏตัวออกมาเลยนะครับผมเดนจิโร่ปรากฏตัวออกมานะครับแล้วจากนั้นนะครับผมเขาก็ได้บอกกับทุกคนว่าเขานี่แหละจริงๆแล้วคือเดนจิโร่เขาซ่อนตัวมาโดยตลอดแล้วก็อธิบายความจริงไปว่าตัวเขาเนี่ยไปอยู่ในนั้นในนี้มาตัวของคินเนมอนเองก็รู้ได้ในทันทีเลยจากการที่ตัวของเดนจิโร่พูดถึงเรื่องราวคดีเทพเจ้าภูเขานะครับคินเนมอนก็รู้เจ้าคือเดนจิโร่อย่างนั้นเหรอเดนจิโร่ก็ตอบกลับไปว่าถูกต้องตามนั้นนั่นแหละรูปลักษณ์ของข้าเปลี่ยนไปจนเจ้าจำไม่ได้เลยสินะที่จริงข้าก็อยากเปิดเผยตัวกับพวกเจ้าในทันทีแต่ก็คิดได้ว่าเล่นบทศัตรูไปเรื่อยก่อนน่าจะปลอดภัยกว่าและคงเป็นไปได้ดังคาดเพราะหากเปิดเผยตัวออกไปเจ้าไส้ศึกก็คงจะเปิดโปงเรื่องจริงของข้าแล้วข้าก็คงถูกโอโรจิกำจัดทิ้งนานแล้วเพราะข้าหลอกให้โอโรจิเชื่อใจจนถึงสุดท้ายนี้แหละทำให้ตัวของเดนจิโร่นะครับผมสามารถปลดปล่อยซามูไร หนึ่งพัน คนจากเรือนจำเขตลาเซสึออกมาได้เดนจิโร่พากำลังเสริมมาช่วยนะครับและนอกจากนี้นะครับผมเขาก็ยังได้บอกถึงเรื่องราวสารที่ยาซุยเอะได้ทิ้งเอาไว้อีกว่าแต่คุณคินเจ้านี่ช่างฉลาดดีแท้อันนี้คือชมเลยนะคิดว่าทั้งหมดนี้เป็นแผนของคินเนมอนมาตลอดโดยเดนจิโร่ที่เข้าใจแผนถูกต้องเนี่ยนะครับผมก็ได้บอกไปเลยว่าทั้งหมดมันเป็นความฉลาดของคินเนมอนเลยภาพรหัสลับของท่านยาซุเอะนั้นมีสองเส้นขีดทับกันตรงท้องงูนะครับโดยงูฮาบุนั้นสื่อถึงท่าเรือฮาบุอันเป็นจุดรวมพลเดิมจากนั้นนะครับผมเส้นสองเส้นที่ขีดทับท้องงูนั้นหมายความว่าตัดตัวอักษรตรงกลางออกไปจนเหลือแต่หัวกับหางเท่านั้นไม่ว่าใครก็ย่อมตีความได้ว่าต้องตัดตัวอักษรตรงกลางออกจากฮาบุมินาโตะจนกลายเหลือแค่ฮาโตะเฉยๆเจ้ารู้จุดนั้นดีจึงแจ้งทุกคนเพียงสั้นๆว่า ให้เติมสองเส้นลงไปในภาพทว่าเนื่องจากเจ้าได้คาดการไว้แล้วว่าคงมีไส้ศึกโอโรจิแฝงตัวอยู่นะครับผมทำให้ตอนที่พูดคุยกับคนรอบกายเจ้าจึงแซงทำเป็นตีความแบบผิดๆว่ารหัสนั้นหมายถึงท่าเรือโทคาเงะทำให้เจ้าไส้ศึกเข้าใจผิดและส่งข่าวให้กับโอโรจิว่าพวกเราจะเปลี่ยนจุดรวมพลใหม่เป็นท่าเรือโทคาเงะแทนสุดท้ายผู้นำแสนโง่เขลาที่ได้ตะเลิงอำนาจอยู่ในนครหลวงมานานแสนนานอย่างโอโรจิก็กะระยะห่างระหว่างสถานที่แต่ละจุดผิดพลาดซึ่งในเวลานั้นกำลังพลฝ่ายกบฏทั้งหมดต่างก็ข้ามสะพานไปเรียบร้อยแล้วส่วนเรือที่ต้องใช้ในการขนกำลังพลก็แล่นออกจากท่าไปหมดแล้วไอ้ที่ถูกทำลายไปน่ะแค่เรือที่เตรียมไว้เกินเท่านั้นจึงไม่จำเป็นต้องใช้เลยเท่ากับว่าแผนทั้งหมดนั้นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับผมกองกำลังทั้งหมด สี่พันสองร้อย คนที่ได้รวบรวมกันมาเนี่ยนะครับได้เคลื่อนพลไปยังท่าเรือฮาบุเป็นที่เรียบร้อยแล้วและซ่อนตัวอยู่หลังฮาโตะซึ่งเป็นกำแพงคลื่นนะครับผมโดยฮาโตะที่พูดถึงเป็นกำแพงคลื่นที่ประดับไปด้วยต้นเมเปิลที่ท่านยาซึเอะรักนั่นหมายความว่ายาซึเอะบอกให้ทุกคนไปซ่อนตัวรอก่อนจนถึงเวลาออกศึกนั่นเองครับผมและจากนั้นเนี่ยนะครับทุกคนก็ได้โผล่ออกมากันเต็มไปหมดเลยนะครับเรียกได้ว่ากำลังพลพร้อมรวมทั้งหมดมีถึง ห้าพันสี่ร้อย นายในการที่จะไปบุกนะครับผมโอนิกาชิมะครับจากนั้นเดนจิโร่ก็ยังชมอีกนะครับผมคุณคินสมแล้วจริงๆที่เป็นผู้นำของพวกเราเจ้านี่ช่างเก่งกาจควรค่าแก่การคารวะโดยแท้จริงแต่คินเนมอนนะครับผมก็ได้นั่งกอดอกยืนนิ่งๆทำเท่เอาไว้ครับและเราก็จะได้รู้แล้วนะครับผมว่าในใจของคินเนมอนคิดว่าอะไรคินเนมอนนะครับผมอ่านผิดจริงๆครับเขาคิดว่าเป็นโทคาเงะมาโดยตลอดไม่ได้คิดว่าเป็นฮาโตะเลยในใจก็ยังคิดว่าไม่ใช่โทคาเงะแต่เป็นฮาโตะหรอกเหรอ อ่านผิดมาโดยตลอดเลยนี่หว่าโอเคนะครับในตอนนี้เราทุกคนก็คงเคลียร์กันแล้วว่าจริงๆคินเนมอนไม่ได้วางแผนอะไรไว้ก่อนเลยครับเป็นความเข้าใจผิดที่กลายเป็นความโคตรโชคดีเท่านั้นเองและทุกคนก็คงจะเคลียร์กันแล้วเนาะคงไม่มีอะไรต้องติดอะไรแล้วนะทุกคนเข้าใจกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคลิปในวันนี้ก็คงจะจบลงเท่านี้แหละครับเราแค่มาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าแท้จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นแล้วไอ้ที่เถียงเถียงกันอยู่เนี่ยว่าสรุปเขาวางแผนเอาไว้หรือเปล่าหรือแค่ฟลุกก็คงรู้แล้วว่าแค่ฟลุกนะครับและในวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้เลยนะครับผมในวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับผมแล้วก็มีรายการใหม่อย่าง Mystery World ยังไงก็ฝากไปดูกันด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ